ปั่นจักรยานมา ตั้งสิบห้านาทีเพื่อมากินร้านนี้ บางครั้งนะเราก็ต้องแบบเอาเครื่องดื่มมาฮีลใจนะคะ วันนี้เนี่ย มาลองมะพร้าวอะโวคาโดที่เมืองอู่ฮั่นกันนะคะ เป็นร้านที่เพิ่งเปิดมาในเมืองอู่ฮั่นเลยตอนนี้ในอู่ฮั่นเนี่ยมีแค่ร้านเดียวสาขาเดียวเท่านั้นนะคะ มาลองกัน เขาบอกว่าข้างล่างเนี่ยมันเป็นน้ำผลไม้ น้ำมะพร้าวสด เดี๋ยวนะ อาจจะต้องแบบเอาครีมไปคน เพราะว่ารสชาติเมื่อกี้คือแบบกลางๆมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว ขอลองแบบครีมดีกว่า ยี่สิบห้าหยวนค่ะทุกคน